ผีที่รักพรีวิว The Big Match นะครับผมก็เลือกเกมของค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับผมเนื่องจากว่าเกมค่ำคืนวันเสาร์นั้นมีทีมรักของเราลงสนามเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดังนั้นคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นการทำการพรีวิวนะครับโดยใช้ เอ ไอ จากเกม อี เอ เอฟ ซี นะครับคู่ระหว่าง Liverpool นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะครับซึ่งก็ดูแล้วน่าจะเป็นคู่ที่ใหญ่ที่สุดนะครับผมของค่ำคืนวันอาทิตย์นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวของ เอ ไอ นะครับผมจะทำนายผลการแข่งขันคู่นี้เป็นอย่างไรครับ ต้องบอกว่าในเกมนัดแรกนะครับผมของฝั่ง Liverpool เนี่ยก็โอ้โหทำผลงานได้ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับการทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตนะครับผมที่โอ้โหเกมแรกนะครับผมสามารถบุกไปเอาชนะอิปสวิชทาวน์ได้ สองประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่ในช่วงครึ่งเวลาแรกนั้นก็ต้องบอกว่าแม้ว่าจะโอ้โหอึดอัดก็ตามแต่นะครับผมแต่ทว่า สุดท้ายนะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็สามารถแก้เกมนะครับผมแล้วก็ทำผลงานได้ดีขึ้นนั่นเองแล้วก็สามารถเก็บชัยชนะเกมแรกไปได้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับเกมเริ่มครับ ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะครับผมจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับใน เสื้อทีมเยือนนะครับนี้ก็ยังเป็น คู่เขาเรียกว่ายังเป็นภาคเก่าอยู่นะครับผมนั่นทำให้เรื่องของเสื้อ แข่งนะครับผมก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่นั่นเองรวมไปถึงตัวของ Head Coach นะครับผมที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ยังเป็นเยือนคอปนั่นเองนะครับบอลอยู่ที่โจต้า โจต้าครับมีเพื่อนมาซาร่าเล่นมากับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนโจต้าอีกครั้งหนึ่งโจต้าไปถึงสุดเส้นครับ เทนมาที่กาเฟนแบตกาเฟนเบิร์ชครับให้กับแม็กซิสเตอร์แล้วจ่ายมาที่ดีอาร์ซิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับลมหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหมาอย่างรวดเร็วครับผมเกมรุกครั้งแรกของ Liverpool ครับ เป็นหลุยส์ดิอาซนะครับผม ยิงได้ตั้งแต่นาทีที่ห้าครับ นี่ครับจากตอกส้นแล้วก็จ่ายมาลูกนี้ครับดิอาซครับโอ้โหได้เดียวกับมาร์คเฟคเคนครับ ยิงด้วยซ้ายลูกนี้คมๆเข้าประตูไปเลยครับ Liverpool ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์อย่างรวดเร็วครับ โอ้โหนี่ครับเกมรุกของ Liverpool ยังยอดเยี่ยมครับแม้ว่าจะไม่มีการเสริมทัพแต่อย่างใดครับ โอ้โหทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ดนะ มีปัญหาเรื่องของเกมรับอยู่นะครับแม้ว่าจะมีการเสริมทัพ ถึงสองจุดด้วยกันนะครับโดยที่ดึงนักผู้เล่นของ Liverpool ไปสองคนนะครับนั่นคือฟานเดเบิร์กนะครับแล้วก็ ไฟโบคาวินโญ่ครับเอามาดูจังหวะบุกของ Liverpool อีกครั้งหนึ่งโซโบสไลโอ้โหลูกนี้แม่โดน เกี่ยวบอลจากข้างหลังครับแต่ล้มไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วโอ้เปิดบอลยาวๆมามีชาเด้ชาเด้ครับได้ดวลกับเทนชาเด้เข้าขวาชาเด้ลูกนี้จ่ายมาที่เยนเซนยิงลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับของ ฟานไดครับโอ้โห เกือบจะเป็นประตูตีเสมอครับ เบรนท์ฟอร์ดของโทมัสแฟรงค์นี่คือคืออ่าโทมัสแฟรงค์นะครับถือว่า เริ่มต้นได้โอเคเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าจะโดนนำไปก่อนก็ตามแต่เปิดลูกเตะมุมมาดูนี่ได้ได้โบกโอ้โหไม่มีใครชาร์จครับ บอลอยู่ที่ชาเด้ ชาเด้ให้กับคอลินแล้วก็เสียบอลไปครับ โซโบสไล โซโบสไลครับจ่ายมาที่แม็กอลิสเตอร์เล่นกับโซโบสไล โซโบสไลมาที่ซาร่าแล้วโอ้โหซาร่าลูกนี้โดนสอยครับแต่ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบ เทนเล็กเซอร์อาโนเทนจ่ายคืนหลังมาซาร่ามาที่โซโบสไลโซโบสไลแหมไม่ผ่านพี่นอกครับ ตัวผู้เล่นทั้งสองทีมนี่ก็อ้างอิงจากเว็บ WhoScored นะครับ กาเฟนเบดกาเฟนแบกครับแหมจะเรียกจะแบกจะเบ็ดเดี๋ยวหลงชื่อหมดแล้วครับแล้วได้ยิงลูกนี้ครับแหมยังตรงตัวของมาร์คเฟคเคนลูกยิงของดิโอโกโชต้าครับ แล้วโอ้โหแทงลูกนี้ วิซ่ามาถึงก่อนวิซ่าทำไงได้เดียวลูกนี้แล้วโอ้โห ห้องหมีครับอลิซงเบเกอร์ แม่เซฟได้ครับโอ้ลูกนี้สุดยอดมากๆครับวิ่งมาปิดทางบอลครับโอ้โหแล้วยิงไปโดนทองครับใช้ท้องเซฟครับ โอ้โหเหนียวขนาดนี้งงเหมือนกันว่าผู้บริหารไปซื้อมามาดัชชิวีมาเพื่อ แฟนหงนี้งงกันหมดเลยนะฮะ เยเซนเปิดเตะมุมมาลูกนี้โดนโมงสกัดออกไปบอลที่พินอกให้กับ เจเดลมาที่คอลลินคอลลินโดนสไลด์เสียบลูกนี้ครับโดย กาเฟนแบกครับ ทุ่มมา ตอนนี้ เบรนท์ฟอร์ดก็พยายามที่จะเซตเกมแล้วก็ พยายามหาประตูตีเสมอแต่แต่ลูกนี้เสียบอลง่ายๆครับ ลิเวอร์พูลมาตั้งกันใหม่ บอลอยู่ที่ซาร่ามาเอาบอลต่ำเลยครับให้กับโจต้า โจต้าคืนหลังแม่เกือบไม่ดีครับแก้ไขกันได้ แม็กอลิสเตอร์ มาที่สโบสไล โจต้าโจต้าแทงลูกนี้มาหลุยดีอาสครับแล้วลูกนี้โอ้ผ่านได้มาที่โจต้าได้ยิงลูกนี้ครับแม่ติดบล็อก ยังหาประตูที่สองไม่เจอครับแล้วชาเด้ มาที่วิซ่าวิซ่าแม่จ่ายบอลไม่ดีครับดีอาสมาที่ สโบสไลสโบสไลด้านขวามีซาร่าซาร่าได้ยิงลูกนี้ครับแล้วโอ้โหปัดออกไปแล้วก็เคลียร์บอลทิ้งครับ โอ้โหยิงลูกนี้ มาร์คเฟคเคนต้องออกแรงเซฟครับ เข้าสู่ช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายครับ ลิเวอร์พูลนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ โกนาเต้ แม็กอลิสเตอร์ เทน เห็นครับยังไม่จ่ายครับ ยังเล่นบอลสั้นๆอยู่ครับทางฝั่งของลิเวอร์พูล ซาร่า ซาร่าแทงมาครับเทนโอ้โหได้หลุดแล้วมาที่โจต้าโจต้าไม่มีเพื่อนเล่นแล้วยิงเองเลยครับโอ้โหมาร์คเฟเคน เซฟอีกครั้งหนึ่งครับแล้วบอลออกหลังไป โอ้โห การป้องกันเกมรับ ในส่วนของหน้ากรอบเขตโทษของเบรนท์ฟอร์ดนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ลิเวอร์พูลได้โอกาสแบบส่องไกลนี่สองสามครั้งนะครับ แต่ก็ยังไม่ผ่านคนนี้ครับมาร์คเฟเคน เป็น ลูกตั้งเตะครับเปิดบอล มากลางสนามแล้วโอ้โหลิเวอร์พูลนี่ press บอล pressing เร็วเลยครับ โจต้ามีเพื่อนวิ่งทำทางทั้งซ้ายและข้างหน้าแต่เลี้ยงไปเองโจต้าจ่ายมาดิอาสดิอาสคือหลังกราเฟนแบกกราเฟนแบกโอ้โหนี่ครับโชว์ skill จ่ายบอลสองครั้งแล้วครับเหมือนจะเล่นท่ายากนะครับกราเฟนแบกแล้วก็นี่ครับเสียบอลไปเองครับเล่นท่ายากเกินไป โอ้โหลูกได้ประตูก็ออกส้นครับลูกนี้ก็พยายามหมุนตัว แอนดูโรเบอร์สัน โรเบอร์สันมาที่ดิอาสดิอาสมาที่โจต้าโจต้าจะจะจ่ายให้กับกราเฟนอ่าโซวอสไลน์ครับ ไม่ผ่าน เยเซนเยเซนแล้วเสียบอลครับ ปัญหาของเบรนท์ฟอร์ดคือกลางสนามครับ เสียบอลค่อนข้างจะง่ายครับ เทน เทนมาที่แล้วโอ้โหจับบอล ยาวไปเกินครับ คอลลินมาที่จาเดล ให้กับชาเด้ ชาเด้ดวลกับโกนาเต้แต่ไปไม่ได้ครับพยายามจะคืนหลังแต่ก็พยายามฝืนไปเองแหม เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ ก็ เป็นลิเวอร์พูลครับที่นำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากคนนี้ครับหลุยส์ ดิอาซครับ แนวรุก ทีมชาติโคลอมเบียครับจบครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลหนึ่ง เบรนท์ฟอร์ดศูนย์ครับ มาดู stat กันในช่วงครึ่งเวลาแรกกันครับโอ้เรื่องของการครองบอลเนี่ยลิเวอร์พูลก็เหนือกว่ามากมายนะครับหกสิบต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสในการยิงนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลที่เหนือกว่าเยอะเลยนะครับห้าต่อ สาม ครั้งนะครับแต่ได้มาเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นเองนะครับเรื่องของเกมรับเนี่ยก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดที่ดีกว่านั่นเองนะครับเพราะว่าก็ไม่แปลกใจเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็เป็นฝ่ายตั้งรับมากกว่านะครับแต่จะมีเรื่องของการแย่งบอลเนี่ยลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ เกมเริ่มครับ ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ ลูกเริ่มเล่นครับบุกจากซ้ายไปขวาในชุดสีแดง กราเฟนแบกมาที่ฟานได ฟานไดพาบอลไปเองเลยครับแล้วมีเพื่อนวิ่งทำทางอยู่โจต้าโจต้าล็อกเข้าซ้ายโจต้าลูกนี้ทำไง โจต้ายังบังบอลอยู่แล้วคืนมาโซโบสไลโซโบสไลให้กับดีอาร์สยิงลูกนี้ครับแม่ ยังติดครับยังติดกองหลังของเบนฟอร์ดยังหาประตูที่สองไม่เจอครับสำหรับลิเวอร์พูล แล้วจะสวนกลับครับทางฝั่งของเบนฟอร์ดแต่ไปไม่ได้ครับไอเออร์ มาที่คอลิน พินอก ด้านซ้ายโอ้ไม่มีเลยครับแบ็กซ้ายหายครับเจนเซ่นเจนเซ่นแล้วโอ้โหจะเสียบอลกลางสนามลูกนี้แล้วลิเวอร์พูลจะได้สวนด้านซ้ายมีโล่งๆด้านขวาก็มีซาร่าครับโซโบสไลทำไงโซโบสไลมาที่เทนเทนให้กับโซโบสไลครั้งโซโบสไลกระชากมาลูกนี้จ่ายคืนหลังมาอยู่ที่ซาร่าซาร่าจ่ายมาลูกนี้โจตาทำไงแหมไม่ยิงกันสักทีครับต่อบอลไปประมาณแล้วได้จะได้โอกาสเราไม่ยิงครับโอ้โหจะเลี้ยงแม่แล้วสุดท้าย เป็นลูกล้ำหน้าครับเลี้ยงกันจนล้ำหน้าครับจ่ายกันไปจ่ายกันมาโอ้โหแล้วลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนตัวครับโซโบสไลออกเอาโคดี้กักโปครับ ลงสนามมาครับ ในช่วงยูโรนี่โอ้โหฟอร์มร้อนแรงมากครับสำหรับ กักโปนะ แล้วโอ้โหจะจ่ายไปด้านขวาครับ เบนเฟิร์ดไม่ได้ แดนกลางนี้ยังแน่นครับสำหรับลิเวอร์พูล เทรนต์ เทรนต์มาที่โจต้าซาร่าวิ่งไปแล้วโจต้าแม็กลิสเตอร์
Will Darren Bentley please meet your wife at the ticket office?
ให้กับกาเฟนแบก มาที่ กักโป กักโปลูกนี้แหม เสียบอลไปครับ วิซ่าด้านซ้ายมีชาเด้ชาเด้ ชาเด้แหมต้องคืนหลังครับพินน็อก พินน็อกแล้วโอ้โหพินน็อกโดนโจต้าแย่งบอลที่เท้าเลยครับแล้วแหมไปเอาได้อย่างรวดเร็วครับโจต้าเสียบอลง่ายเกินชาเด้ ชาเด้กระชากมาลูกนี้ชาเด้ให้กับเอมโบโมครับยิงลูกนี้เบาเกินไป ก็บอลไปฉลับครับ ไอโซเบเกอร์เปิดบอลยาวๆมาลูกนี้ยังเป็นบอลของลิเวอร์พูลแล้วจ่ายมาโจต้าได้หลุดโจต้าจ่ายมาโมซาลา โอ้โห ลูกนี้ของโมซาลาครับโอ้โห เหนือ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 ชั้นครับโอ้วิ่งไปกระโดดดีใจครับอ้าวเป็นเยนคอป <laughs> เดี๋ยวรอให้เป็นอาร์เนอร์สล็อตก่อนนะครับ โอ้แต่ลูกนี้ครับ นี่ครับโจต้าจ่ายมาแล้วโมซาลาแล้วโอ้โหชิปเลยครับ โอ้โหไม่ยิง แบบที่ตัวเองถนัดครับขอยิงเหนือเหนือครับชิปข้ามหัวมาร์คเฟเคน โอ้โหลูกนี้เหนือชั้นครับไม่ครับชกลมเลยครับ จินตนาการว่าเป็นอาร์เนอร์สล็อตนะฮะไม่ใช่เยินคอป แล้วมีการเปลี่ยนตัวอีกคนนึงครับ เอาเคอร์ติสโจนครับลงสนามมาแทนกาเฟนแบกครับ ลิเวอร์พูลนำเป็นสองสกอร์ครับ
Goal for Liverpool, number eleven, Mohamed Salah.
แล้วโอ้โหเขี่ยบอลยัง จ่ายบอลกันผิดพลาดครับฝั่งของเบรนท์ฟอร์ด โทมัสแฟรงค์หัวจะปวดครับ เสริมทัพประมาณสามจุดนะครับแต่ยังไม่มีตัวใหม่ลงสนามมานะครับเท่าที่เห็นฟาบิโอคาวันโย ก็เพิ่งย้ายมาจากลิเวอร์พูลก็ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวหลอกโอ้โหเกือบจะโดนแย่งบอลไป วิซ่า วิซ่ามีชาเด้อยู่ซ้ายชาเด้ชาเด้ทำไงชาเด้โอ้โหแล้วลูกนี้แม่ผู้ตัดสิน เป่าให้เป็นจุดโทษของเบรนท์ฟอร์ดครับเป็นโกนาเต้ทำฟาวล์นะครับ ดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหสะกิดขานิดเดียวแต่ ชาเด้นี่กระเด็นไปเลยนะครับ เป็นลูกโทษที่จุดโทษครับ เบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสได้ ประตูตีไข่แตกครับเอมโบโมยิงลูกโอ้โหลูกนี้ครับ ยิงแบบปาเนก้าครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อสองครับแม่ไปวิ่งดีใจทำไมครับไม่เข้าใจครับต้องตามตีเสมอนะครับ โอ้โหดีใจอยากจะเป็นแชมป์ครับตอนนี้ทางฝั่งของเบรนท์ฟอร์ด นี่ครับโอ้มาดีใจกันทั้งทีมครับ พี่นำพี่พี่พี่ยังตามหลังอยู่ครับดูอีกทีนึงครับ โอ้โหยิงแบบปาเนก้าไปทางขวาครับ แล้วอลิสันเบเกอร์ที่ พุ่งไปอีกทางหนึ่งครับ
Goal for Brentford,
ตามตีไข่แตกมาครับ
number nineteen, Bryan Mbeumo.
เหลืออีกประมาณยี่สิบนาทีแต่เมื่อสักครู่นี้เบรนท์ฟอร์ดดีใจอยากจะเป็นแชมป์นะฮะอยากจะนำไปก่อน โอ้โหถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ก็คงจะโดนแฟนบอลนี่ด่าแน่แน่ครับ ทีมต้องการประตูตีเสมอแต่พี่ดีใจอยากกับขึ้นนำไปแล้วนะเมื่อสักครู่นี้ แม็กลิสเตอร์ ให้กับซาร่าซาร่ามาที่โจต้า โจต้ามาที่โจนส์ กักโป กักโปอีกครั้งหนึ่ง ลุยดิอาสโอเลือกไปไม่จ่ายครับแล้วโอ้โหมาเบนเฟิร์ดครับเยนเซน เยนเซน ที่เอมโบโบ โอ้โหกระชากเลยครับกระชากไป ด้านขวาเล่นกับวิซ่าวิซ่ากระชากหลุดไหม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 แล้วยิงเองครับโอ้โหไม่จ่ายเพื่อน โอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรครับ ยิงเสร็จแล้วยืนอยู่ริมเส้นตรงนั้นนะฮะเออยืนทำไมก็ไม่รู้ครับ บางทีก็ไม่เข้าใจ เอ ไอ ของเกมฟีฟ่ามันเออเออบ้างนะฮะ หวังว่าจะพัฒนาให้มันดีกว่านี้นะครับ บอลอยู่ที่หลุยส์ดิอาสเล่นกับแอนดรูโรเบอร์สัน มาที่โจนส์ โจนส์มาที่โจต้าโจต้าลูกนี้แหม วิซ่าไปด้านขวาเอมโบโบ แล้วก็ไม่ผ่านโรเบอร์สันครับโอ้ไม่ผ่านแล้วโรเบอร์สันไปเอง มาที่โจต้า โจต้ากระชากมาโจต้าไปคนเดียวข้ามาคนเดียวโจต้าคืนหลังมาโจต้าอีกครั้งหนึ่งให้กับโจน โรเบอร์สันยิงเองครับลูกนี้ติดบล็อกมาที่อลิสเตอร์แม็กลิสเตอร์ยิงลูกนี้ครับแม่ยังติดเซฟของมาร์คเฟคเคน แล้วลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนตัวครับโจต้าออกนะครับแล้วส่ง ดาร์วินนูนเยสครับ ลงสนามมาในช่วงสามนาทีสุดท้ายครับส่วนฝั่งเบรนท์ฟอร์ดมีเปลี่ยนคนหนึ่งนะครับเหมือนชาเด้ออกนะครับแต่ใครเข้ามานี่มองไม่ทันครับ แล้วมาดูจังหวะของลิเวอร์พูลก่อนลิเวอร์พูลฟันได้ ฟันได้มาที่ดีอาร์ตยิงลูกนี้ครับแม่ยังติดเซฟ โอ้โหถือว่ามาร์คเฟคเคนวันนี้เหนียวนะฮะ ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลครับเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายครับ มีเทนแล้วก็มีซาร่ายืนอยู่ใกล้ๆครับ แล้วเล่นกันสั้นๆ ซาร่าซาร่าโดน แย่งบอลแต่ก็ยังเป็นบอลทุ่มของ ลิเวอร์พูลครับ ทดสามนาทีนะครับ แล้วโอ้โหเสียบอลครับ พินน็อก พินน็อก ตอนนี้เบรนท์ฟอร์ดต้องเร่งเครื่องครับลุยส์พอตเตอร์ไปแล้วครับลุยส์พอตเตอร์ ให้กับจาเดล คืนหลังกลับมาแหมไปคืนหลังกันทำไมครับคริสเตียนอากาศ จาเดลอีกครั้งแล้วคู่ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ก็เป็นว่าคู่นี้ครับลิเวอร์พูลก็ทำได้ตามเป้าครับ กับการเปิดบ้านเอาชนะ เบรนท์ฟอร์ดไปครับสองประตูต่อหนึ่งครับ โดยได้ประตูจากลุยส์ดิอาซครับแล้วก็โมฮัมเหม็ดซาร่า นี่ครับภาพจากที่โมซาร่าครับโอกาสยิงสองครั้งเป็นหนึ่งประตูนะครับโดยเฉพาะ ประตูชัยของเขานะครับ ประตูต้องบอกว่ายิงได้อย่างเหนือชั้นเหลือเกินนะครับ ก็จบเกมครับลิเวอร์พูลสองเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับการจำลองพรีวิวเกม อี เอ เอฟ ซี นะครับในคู่ของวันอาทิตย์ลิเวอร์พูลเจอกับเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นนั้นว่าลิเวอร์พูลก็ชนะไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าค่ำคืนนี้นะครับผมลิเวอร์พูลจะทำได้ตามเป้าหมายหรือไม่รอติดตามเชียร์กันได้เลยครับเอ๊ะจะใช้คำว่าเชียร์หรือเปล่าเพราะว่าเพจเราเป็นเพจเด็กผีนะฮะเราจะคอยแช่งหรือเชียร์น่าจะแช่งมากกว่าดังนั้นเดี๋ยวรอดูกันว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะสุขสมหวังหรือว่าเบรนท์ฟอร์ดจะเป็นเขาเรียกว่าผึ้งจะไปต่อยที่แอนฟิลด์หรือไม่ครับ